ตาพี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าครับ เช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ครับ เดือนตุลาคมครับ เวลาอยู่นี่ก็หกโมงเช้าครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ นกเขาก็ฮ้องตุก ห่าวคักนกเขาก็เลย เวลาหกโมงเช้าพี่น้องของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เดือนตุลาคม เจ้าเห็นเบ็ดบ่ เจ้าได้เบิ่งบ่ เบ็ด ข้อยใส่ยายไว้หั่น
คือบ่ดี
นกเขาก็หาว มาเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้าวกำลังถอก เบิ่งพี่น้อง ข้าวกำลังถอก กำลังขึ้น ข้าวเหนียวพี่น้อง กำลังถอก น้ำค้าง น้ำปลายข้าวน้ำค้างครับ เช้านี้บ่าวบรรลุกับพาเบิ่งบรรยากาศครับ เวลาอยู่นี่ก็หกโมงเช้าพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกา หลังจาก นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วครับ บ่าวบรรลุก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ข้าวกำลังถอกพี่น้อง วันพุธนี่ล่ะ สวดจุ่มกุ้มจิ้มจิ้มแท้พี่น้องวันพุธนี่ ข้าวง่วงแท้ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ น้ำหมอกหลายพี่น้องมื้อนี้ หมอกลง แต่ว่าสวยมากมีลมครับ อากาศเย็นดี ฝากด้วยครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ ภาพถ่ายบรรยากาศยามเช้ายามแลงจั่งซี้แหละครับให้เบิ่ง การเปลี่ยนแปลงของแต่ละมื้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ เขากำลังสวดขึ้นครับ เบิ่งบรรยากาศ